สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยชาวต่างชาติชาวต่างดาว ต่างกาแล็กซี่ จาก เอกภพมหากภพ กาแล็กซี่มาหมด <sighs> แม่สอนว่า คนแบบไหนก็แสดงออกแบบนั้น คนฉลาดก็แสดงออกแบบฉลาด คนโง่ก็จะแสดงออกแบบโง่ๆ ไปดูได้จากหนังเรื่อง Forrest Gump บางทีอ่ะเราทำเป็นมึนๆบ้างไม่รู้บ้างทำเป็นปล่อยมันไปเลยตามเลยบ้างอ่ะ มันก็ดีนะชีวิตอ่ะเออ บางทีมันก็ไม่ต้องการอะไรมากมาย เรา กินอยู่หลับนอนพักผ่อน สืบพันธุ์ สร้างโลกสร้างอนาคต มันมีหลายเรื่องหลายอย่างเพราะนั้นทุกคนถึงมีหน้าที่นะครับ เราไม่ได้มีหน้าที่ ที่ยิ่งใหญ่เราก็จงภูมิใจหน้าที่ที่เราทำอยู่นะครับ มีผู้คนเยอะนะครับที่บอกผมมาทำคลิปอย่างเงี้ยมึงมึงจะได้อะไร กูไม่เห็นมึงอย่างคนอื่นเขามีคนตามมันเป็นหลักแสนหลักล้าน เขามีรายได้กันมึงแล้วเมื่อไหร่อีชาติมึงจะได้กูไม่รู้กูรู้ว่าชาตินี้แหละ แล้วมึงทำไปทำไมก็ดีก็กูทำเพราะกูต้องทำไงกูอยากทำไง แล้วมีอะไรอีกไหมล่ะ กูว่ามึงไร้สาระว่ะเออ กูก็ไม่ชอบมีสาระอยู่แล้วชีวิตกูไม่ชอบสาระอยู่แล้ว สาระก็เป็นเป็นของน่าเบื่อ เพราะฉะนั้นกูชอบของสนุก อืม อะไรเป็นสาระจะจับมาให้เป็นไร้สาระซะให้หมดจะได้สนุกเออ <laughs> เราจะไม่รู้ถ้าเราไม่ได้เป็นเขาเองนะครับบางทีบางครั้งเนี่ย ไปกลั่นแกล้ง หรือหมั่นไส้เขา หรือ ไปด่าไปนินทาอะไรเขาไม่รู้อ่ะ คุณจะแปลกใจ ทำไมในเมื่อคุณไม่ใช่เขาอ่ะ ผมกับเพื่อน เคยไปเดินห้างหรูห้างหรูเนี่ยคือต้องต้องไปซื้อไพ่นะไพ่เนี่ยไพ่แท้ๆเนี่ย สมัยที่จีนยังไม่ได้ เบ่งบานเนี่ย ต้องซื้อห้างนะห้าง สยามพารากอนเลยนะอืม ห้างใหญ่หรูเลยนะอืม พาเพื่อนไปเพื่อนมึงถามอืม มึงต้องแต่งตัวไงวะไปที่นั่น มึงจะนุ่งผ้าขาวม้าไปก็ไม่มีใครว่ามึงหรอกแต่เขาอาจจะไม่เข้า มันก็คือห้างสรรพสินค้าห้างหนึ่งอ่ะ ที่มันขายคนรวยอืม ผมไม่รู้หรอกว่าเป็นยังไงแต่ผมก็ได้บอกเพื่อนเพราะเพื่อนคนหนึ่งเห็นสาวโรงงานถ่ายรูปอัพรูปตลอดเหมือนเกิดมาชาตินี้ไม่เคยมาห้างเลยวะมึงไปอยู่ซอกหลืบไหนของประเทศมาวะมึงเอ้ยมึงไปว่าเขาทำไมวะบอกว่ามึงดูมันดิดูมันอยู่คนเดียวลันลาลันเลอเนี่ยเหมือนเป็นบ้านนอกเข้ากรุงเอ้าแล้วมันทำให้แม่มึงปวดตาตุ่มปวดตับหรือเปล่า <laughs> ก็ไม่หรอกแต่กูเห็นแล้ว สมเพชนะสมเพชเขาทำไมมึงไม่รู้ความจริงว่าเขาดีใจอะไรขนาดนั้นมันอาจจะเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของเขาเขาอาจจะแบบอยู่บนดอยอยู่อะไรก็แล้วแต่แล้วเขาไม่มีสิทธิ์เหรอเขาก็มีสิทธิ์อย่างเรามันมาได้ตลอดแต่เขาไม่ได้แล้วถ้าเกิดสมมุติว่ามันไม่ใช่อย่างที่มึงคิดน่ะอ่าเขาอ่าบ้านไม่ได้อยู่บ้านนอกแต่ว่านี่เขาเป็นโรคร้ายเขารู้ว่าอีกไม่กี่เดือนกี่วันกี่อาทิตย์เขาก็ตายแล้วเขาจะมาหาความสุขให้ชีวิตไม่ได้เหรอเออถูกไหมเออเขารู้ว่าเขาจะไม่ได้อยู่ที่นี่อีกแล้วเขาจะไม่ได้สามารถมาตรงนี้ได้อีกแล้วเขาก็มาเขาก็อยากถ่ายรูปภาพทรงจำเขาผิดตรงไหนไม่สมเพชเขาทำไมแล้วมึงรู้ได้ไงก็กูเดาเก่ง <laughs> ก็มันมีเยอะแหละครับเรื่องเล่าอ่ะผมอายุมากไงก็เลยเจอเรื่องราวอะไรมันเยอะแยะนะครับเมื่อคืนยังคุยกับเด็กรุ่นลูกผมพูดคำว่าโฮมรูมเนี่ยเข้าชั่วโมงโฮมรูมโอ้โหมันตื่นเต้นมากมันแบบมันไม่ได้ยินคำนี้มายี่สิบปีแล้วมั้งแต่มันไม่ได้เรียนอ่ะเออมันขออนุญาตจดเลยมุกนี้โอ้ยความสุขอะมันหาง่ายๆนะครับความสุขมันหาง่ายอยู่รอบตัวเรานั่นแหละนะครับแต่เราจะมองมันสุขหรือไม่สุขแค่นั้นเองเช่นวันนี้เป็นวันศุกร์เนี่ยเออแล้วทำไมทำไมทำไมต้องศุกร์แห่งชาติทำไมก็รถมันติดไงเมื่อรถมันไม่ติดอ่ะถ้ามึงขับแล้วถนนแม่งโล่งเลยอ่ะจากที่ทำงานถึงบ้านจากบ้านไปเที่ยวห้างจากวันศุกร์เนี่ยเย็นๆห้าหกโมงเย็นเนี่ยอ่ะถ้ามันโล่งเลยมึงจะรู้สึกไงไอ้เหี้ยก็ประหลาดดิก็นั่นไง <laughs> ก็มึงเจอเรื่องปกติอยู่แต่มึงมึงคิดว่ามันไม่ปกติซึ่งจริงๆมันเป็นเรื่องปกติเนี่ยคนเป็นอย่างนี้เยอะ <laughs> อย่างนี้เยอะครับผมมาถามว่ารู้ป่ะคนขับรถอะชอบอะไรมึงก็ชอบขับรถมึงจะชอบอะไรคนขับรถแม่งชอบดูไฟแดงยังไงวะคุณเขาก็มึงเห็นบ้านลำก็จอดดูไฟแดงตามตูดกันเลยอ่ะใครจะได้ดูเป็นคนที่หนึ่งคนแรกแค่นั้นเองพอไฟเขียวปุ๊บแม่งหนีเลยเพราะคนขับรถมันจะไม่ชอบไฟเขียวมันเห็นไฟเขียวปุ๊บมันหนี <laughs> เฮ้ยมึงคิดได้ไงวะอ๋อก็กูเป็นคนชอบคิด <laughs> มันมองได้ครับ หาความสุขได้ครับ อ่ะ วันนี้ ศุกร์ที่ สิบเก้า มกราคมนะครับ มาดูสถานการณ์ของคนที่เกิดวันศุกร์กันครับ ศุกร์แห่งชาติ จะประชดประชันเหน็บแนม แต่ก็หนีไม่พ้น ทำให้ตัวเองมีความทุกข์ไปทำเพิ่มทำไม เออ ลูกจิตนะ <laughs> ชมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับ เตรียมรับ <laughs> กับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น ด้วยความมีสติ ไว้แต่แล้วขึ้นมาห้าเหรียญนี่ อ่า ย่ำแย่หน่อยนะครับ ย่ำแย่หน่อยเรื่องการเงิน อ่า แต่ความรักดีนะครับ ความรักดีมันต้องสิบถ้วย ความรักยอดเยี่ยม อ่า มีเพื่อนเหมือน มีคู่เหมือนมีเพื่อน มีแฟนเหมือนมีเพื่อนที่รู้ใจคนหนึ่ง อ่า จัสติกนี่คือการตัดสินใจแล้วนะ กำลังตัดสินใจเรื่องอะไรอยู่ อ่า อ้าว การเงินนี่แย่ นี่ดีที่สุด แต่นี่แย่ที่สุดนะ ขึ้นพร้อมกันเลยนะ อืม หมองงนะ <laughs> ควีนไม้เท้า หกดาบ สิบเหรียญ สองเหรียญ สี่ดาบ อ่า นะครับ มีไพ่ใหญ่ก็คือ The Justice ใบเดียวนะครับ ดูโดยภาพรวมนะครับ ภาพรวม การเงินเนี่ยมันแย่ ถ้าท่านเอาไปลงไปลงทุนทำอะไรธุรกิจธุรกิจตอนนี้อย่าพึ่งนะครับ การเงินมันแย่มันบ่งบอกถึงฐานะเงิน ถ้า วิเคราะห์แบบผม ผมจะมองว่า คุณเป็นคนที่ ดูฐานะการเงินดีนะ อยู่ทำงานดีหรือไม่ก็เฮ้ย อยู่บ้านใหญ่โตมโหฬาร มึงจะไม่มีตังค์ได้ไงวะ อะไรประมาณแบบเนี้ย เพราะว่าสิบเหรียญ คิงเหรียญจะบอกว่าไม่มีตังค์ มันไม่ได้หรอกครับ มันต้องมีครับ แต่ห้าเหรียญเนี่ย มันไม่มีพอที่จะไปทำอะไรที่ นอกเหนือจากสิ่งที่ทำประจำวันนะครับ แค่นั้นเอง สิบเหรียญเนี่ยจะเป็นการเงินของการ อ่า สิบเหรียญกับสิบถ้วยเนี่ย มันเป็นไพ่ครอบครัวทั้งคู่นะครับ มันอาจจะเป็นการเงินครอบครัวก็ได้ คิงเหรียญเนี่ย มันอาจจะเป็นปัญหาหนึ่งที่คุณไปต่อไปไหนต่อไม่ได้ เพราะว่าขาดเรื่องเงินนะครับ อ่า มีสองเหรียญด้วยเนี่ยลืมดู สองเหรียญก็การเงินหมุนนะครับ เมื่อสรุปรวมความแล้วห้าเหรียญน่ะ อาจจะเป็นแค่คำเตือนว่าระวังจะมีการเรื่องการเสียเงินโดยที่ใช่เหตุนะ เนี่ยดูดิ เสื้อผ้าหน้าผมขาเขอหักเฟือกไปหมดแล้ว เออ การเงินยังหมุนได้ แต่ให้ระวังถูก จะว่าถูกโกงตรงๆก็ไม่ใช่เพราะบางทีมันเต็มใจอ่ะผมก็เคยครับผมผมเคยบ่อยครับผมสงสัยอะไร ที่มันทำนู่นทำนี่มัน ผมหมดละยอมรู้ว่ามันต้องโกงเราแน่ๆเราก็ยังโอนเงินให้มันเพื่อจะเรียนรู้ว่า มันโกงยังไงแล้วมันยังไงต่อมันจะไปยังไงต่อนะครับเออ เช่นกันครับห้าเหรียญระวังเรื่องคนยืมตังค์และไม่คืนระวังเรื่องจะมีเหตุให้เสียทรัพย์เสียเงินโดยที่ไม่ควรอ่านะครับ เพราะนั้นภาพรวมการเงินถือว่าดีต่อมาการงานเป็นคิงเอ็มควีนไม้เท้าตัวเดียว หรือว่าท่านทำงานอะไรควีนไม้เท้าเป็นเป็นผู้หญิงที่ทำงานขยันทำงานบ้าเลยดีกว่าบ้าทำงานดีกว่าเป็นเป็น สุดยอดนักขายสุดยอด นักพูดแบบ สาวมั่นอ่ะเออสาวมั่นนะครับนั่นแหละครับ เรื่องการงานมันมีอยู่ใบเดียวการงานก็ ถือว่ามันยังปกติ ถ้าคุณต้องการเพิ่มยอด ถ้าตีไปเรื่องงานนะไปให้ห้าเหรียญเนี่ย ถ้าคุณต้องขายของให้กับ คนโคตรรวยคนหนึ่งเนี่ย บางทีมันอาจต่อรองมันอาจจะมีข้อแม้อะไรให้เราต้องเข้าเนื้อ เข้าเนื้อหมายถึงว่าต้องชักชักเนื้อตัวเองเพื่อจะซื้อใจไปก่อนแล้วมันก็จะหลบหลังที่หลังก็ได้นะ <laughs> มันก็เป็นไปได้นะแบบเนี้ยถ้าผมมองนะเพราะมันมีเรื่องต้องเสียทรัพย์อ่ะมันต้องมีเสียก่อนนะก่อนเพราะมาก่อนอ่ะก่อนที่สามใบมันจะมาเพราะฉะนั้นอาจจะมีเหตุเสียทรัพย์ก่อนแล้วจะอะไรดีๆจะมาเรื่องการงานทำธุรกิจนะครับระวังเรื่องการเงินนะครับ ทำบัญชีอ่ะ ทำทำให้หลายรอบทำเองก็ทำหลายรอบถ้าตัวเองไม่เก่งถนัดหาคนถนัดทำนะครับอย่าจะเชื่อใจใครโดยที่คุณไม่รู้จักเขาดีนะเรื่องการเงิน การงานนะครับต่อมาความรักสิบถ้วยความรักเป็นครอบครัวที่ดีพร้อมกับสิบเหรียญมีกินมีอยู่สุขสบายใช้เดือดร้อนอยู่กันด้วยความเหมือนเป็นเพื่อนเป็นมิตรอืมนะครับแต่จัสติกนี่จะตัดสินใจเรื่องอะไรความรักเหรอความรักไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะครับน่าจะเป็นเรื่องสุขภาพนะครับเรื่องหลังเรื่องกระดูกนะครับเรื่องขาเรื่องเข่า นะครับ ไอ้นี่คือไพ่ของการตัดสินใจนะครับไพ่ของการที่มาถึงจังหวะหนึ่งของชีวิตอ่ะ คุณจะต้องเลือกมันจะมีจัสติกเนี่ยปกติเจ้าระเบียบนะครับตามรากศัพท์ในเจ้าระเบียบตรงไปตรงมาไม่ อ่า ยังไงผิดเป็นผิดถูกเป็นถูกนะครับ กล้าที่จะวัดกล้าที่จะแบบ นำเสนอแต่ถ้าเวลามีเรื่องตัวเองจะต้องตัดสินใจมันจะโลเลทันทีตามสถิติเนี่ย เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ คือหนึ่งถือดาบมือหนึ่งอีกหนึ่งมือ ถือตาชั่ง บ่งบอกถึงว่าถ้าคุณใช้อารมณ์ พังถ้าคุณใช้เหตุและผลคุณอาจจะรอดคุณอาจจะราบรื่นก็ได้นะครับ อ่ะ ก็ มันเป็นภาพรวมนะครับเป็นภาพรวมไม่ได้ระบุคนใดคนใดคนหนึ่งนะครับแต่แนวโน้มสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นเงินการงานความรักอ่ะมันก็ยังดีมันดีอะครับมันไม่ได้มีอะไรเพียงแต่ว่าอ่ะหกดาบเนี่ยไพ่ของการแก้ปัญหาคือการไม่ยุ่งกับปัญหาถ้ารู้ว่ามันจะมีปัญหาเรื่องจะยุ่งอะไรคุณก็เอาตัวออกมาจากตรงนั้นซะหรือคุณไม่ต้องยุ่งเกี่ยวนะบอกไปเลยอย่ามามั่วกูจะมาโบยกูไม่เอาไปไปไปแบบนั้นไปเลยนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องสุขภาพนะครับที่ จริงๆมันก็ไม่หนักหนาหรอกครับไพ่อย่างสี่ดาบเนี่ยเต็มที่ก็มีดบาดนิ้วปอกมะม่วง ปอกอะไรก็ไม่รู้อะ <laughs> คนทิ้วนะครับ มันเหมือนอ่ะ <laughs> ตีความอีกไอ้สองเหรียญคือชีวิตเป็นเป็นยังไงมันก็เป็นอย่างนั้นอ่ะเออเคยเป็นยังไงมันก็เป็นอยู่อย่างนั้นอ่ะไม่มียังไม่มีอะไรแปลกใหม่ที่จะเข้ามาเพิ่มเข้ามามีแต่เรื่องต้องตัดสินใจแต่ตัดสินใจเรื่องอะไรไม่รู้นะครับ ยังไม่แน่ใจตัวปัญหามันมีหกดาบไงอืม อืมสิ่งที่เกิดขึ้น มันคืออะไรต่อไปเออมันก็คืออยู่ที่การตัดสินใจ มีครอบครัวนะครับคอยช่วยเหลือดูแล ทรัพย์สินเหรอคนช่วยเหลือทางด้านการเงินมันก็น่าจะมีแหละถ้าเป็นคิงเหรียญนะแต่คุณก็คงเป็นในฐานะลูกจ้างเขาอะ ผมก็ยังไม่อยากจะเชื่อว่า คนที่มาดู คลิปของผมจะมี มหาเศรษฐีหมื่นล้านแสนล้านมาดูด้วยนะ เพราะไอ้ไพ่ตัวเนี้ย อาจารย์ขุนทองตีความว่ามีเงินกันเป็นหลักพันล้านร้อยล้านหมื่นล้านอะไรประมาณนั้นลูกค้าเขาว่ามีแต่ผมมันไม่เคยมีผมเคยมีลูกค้าเต็มที่ก็หลักร้อยล้านนะครับ ให้ค่าดูห้าพันเออ ก็เลยแช่งซะให้รวยต่ออืมสบายใจไปอ่ะนี่คือภาพรวมของคนที่เกิดวันศุกร์นะครับซึ่ง มันเหมือนไม่มีอะไรนะครับถ้าเราไม่ถ้าเราไม่ได้ตัดสินใจอะไรที่มันยุ่งยากบางทีคุณก็คิดเชิงเดี่ยวมั่งไม่ต้องไปคิดเชิงซ้อนไม่ต้องไปวางแผนเยอะไม่ต้องแผนแผนมากแผนนู่นแผนนี่แผนมากไป คุณก็ไม่ไม่กล้าทำอีกคิดดักหน้าดักหลังไม่กล้าทำอีกเห็นไหมเออ นะครับอ่ะโดยภาพรวมถือว่าไม่ได้มีอะไรน่าวิตกกังวล สักอย่างสักเรื่องอาจจะเป็นเรื่องการเงินเพราะมันขึ้นมาเนี่ย มีเหตุเสียทรัพย์ไม่รู้ว่าผมไม่ได้แช่งนะ ก็ไม่อยากใส่แม่นเรื่องที่มันไม่ดีแต่ว่า นะครับโดยภาพรวมถือว่าดูดีสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับ ก็ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ ซึ่งปกติ มันควรจะออกเมื่อวาน แต่เมื่อวานผมช่วยเหลือชาวโลกเยอะไปหน่อย ผมไม่มีเวลาทำ เพลียครับ ดูดวงหรือว่า ช่วยเหลือคนอื่นเนี่ย มันเหนื่อยครับ เหนื่อยข้างในครับแต่ผมมีความสุขนะ ผมเหนื่อยแล้วแล้วหาทางออกให้ช่วยเหลือเขาพ้นจาก ปัญหาที่เขาเจอได้ให้เขาให้เขา รู้ว่ามันมีทางออกอยู่ตรงนี้ตรงนี้เราช่วยชี้แนะเนี่ย มันเป็นความสุขสุขอย่างมากครับ แต่ว่า ผมก็ การใช้พลังจากข้างในออกมาช่วย มันมันเหนื่อย <coughs> มันเหนื่อยข้างในมันเพลียนะครับ ซึ่งถ้าทำอะไรที่อยู่ในความไม่พร้อม ผมก็ไม่อยากจะทำนะครับอ่ะขอบพระคุณนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ อะไรที่เป็นสาระดีๆ อะไรที่มันเป็นประโยชน์ เป็นสิ่งดีๆท่านก็เก็บไว้นะครับ อะไรที่มันไม่ ไม่ มันไม่ได้มีความสุข มันไม่ได้ทำให้อ่าเราหูตากว้างไกลหรือว่ามันมาบั่นทอน เราก็อย่าไปจำมันนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะมี เพราะคนร้อยคนพันคนหมื่นคนไม่มีค้างเหมือนกันหรอกครับ ความชอบไม่เหมือนกันแตกต่างหลากหลายนะครับ ก็ดูให้ประมาณนี้นะครับ ผมก็ย้ำเสมอแหละว่า ท่านไม่ทักทายไม่สอบถามท่านก็แค่เสียโอกาสในสิ่งที่ท่านอยากจะรู้ที่ท่านอยากตัดสินใจนะครับ โอกาสมาสิ่งดีมา ผมขอแนะนำให้ท่านรับไว้ก่อนนะครับ ไม่ว่าเรื่องอะไรรับไปก่อน โอกาสมันมาบางที สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ทดสอบท่านนะครับ ว่าท่านจะรับไปดีไหมผลแล้วมันจะเป็นยังไง ผมเคย ผมเคยเป็นคนที่อย่างเงี้ยครับไม่กล้าพูดไม่กล้าถามไม่กล้าอะไรเงี้ย ผมก็มานั่งนึกดูผมเสียโอกาสไปเยอะมากครับ ชีวิตผมอาจจะไม่เป็น หมอดูได้แค่นี้ผมอาจจะเป็นได้มากกว่านี้อย่างอื่น ซึ่งผมปฏิเสธหรือไม่เอาหรือว่ากลัวหรือว่าทำไม่ได้นั่นแหละครับ มาเจอผมแล้วคุณทำได้หมดทุกอย่าง ทำอะไรไม่ได้บอกครับ มาบอกครับเดี๋ยวช่วยหาทางให้ นะครับห่วงใยนะว้าว <laughs> ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับให้ท่านพบกับความสุขความเจริญให้ท่านมี หนทางแนวทางเดินของท่านให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเป็นแสงสว่างชี้นำท่านนะครับท่านเรียนรู้อะไรได้ไวนะครับฉลาดเท่าทันคน อ่ะนะครับ มีกินมีใช้กัน นึกไม่ออกจะพูดอะไร <laughs> อ๋อภาษาธรรมะครูบาอาจารย์สอน ถ้าจะขอ ให้ขอว่าให้มีเหลือกินเหลือใช้ ไม่ให้ขอคำว่ารวยให้รอเหลือกินเหลือใช้ เพราะการเหลือกินเหลือใช้ เรายังเอาไปแบ่งเอาไป ส่งต่อให้คนอื่นได้ คำว่ารวยมันไม่รู้จักพอครับ มันเป็นโลภ มันเป็นคำที่ฟังแล้วมันเป็นความโลภนะครับ ยิ่งเราขอให้รวยเราจะยิ่งจน เพราะว่าเท่ากับเราไม่เคารพตัวเอง เราไม่ เราคิดว่าตัวเราเองไม่สามารถทำให้ตัวเองรวยได้ ไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนไม่รู้ เขาก็ไม่ช่วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวท่านก็มี ท่านไม่ได้ขอ ยิ่งขอท่านก็ยิ่งจนนะครับ ก็ต้อง ทำตามที่ตัวเองปรารถนาและคิดว่า นำพาเลี้ยงให้ตัวเองและครอบครัวมีความสุขได้ แค่นั้นก็พอแล้วครับ จริงๆก็ไม่พอหรอก แต่มันยัง มันยังไม่มีทางจะทำได้ ผมก็ต้องพอก่อน บททดสอบผมมันเยอะ อืม อ่ะนะครับ ขอบคุณครับ กดไลค์กดแชร์กันหรือเปล่าก็แล้วแต่ท่านนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน ดีก็กดไม่ดีก็กดนะ แล้วแต่ท่าน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ